แล้วแล้วแล้วใครเอามาส่งมา มากมาย
ก็มีคนรวบรวมไง
ไอ้กล่องโฟมขาวอะนะ
ใช่ใช่มีคนรวบรวม
ไอ้โฟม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 ฟองน้ำขาว
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วเราต้องเอามาทำเม็ดก่อนไหม
เขาทำให้เสร็จให้เรานี่แหละ
อ๋อโพลีสไตรีนทำเม็ดมาแล้ว
อืม
แล้วทำไมมีสองสองแบบอะ
ต้องมี
mix กันมา
mix กันมา
เรามาฉีดเข้าเลย
แล้วก็ทางนี้หล่อไป แล้วก็แล้วก็ทางนู้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเคลือบให้มันผิวขาวหน่อยผิวมันดีขึ้นหน่อย
ครับ เอาสองตัว mix เข้าไป
อ่าตัวบนนี่นี่เคลือบอีกตัวหนึ่งเคลือบเคลือบเคลือบเม็ดใหม่
อ๋อมันมันจะมันจะเลทับหน้าไป
เอ่อ ลามิเนตด้านหน้า
ครับ แล้วก็ไหลไปนี่ต้องเอาน้ำเย็นน้ำเย็นเลี้ยงมาเนี่ย
รอเย็นรอเย็นเออรอเย็น
นี่เป็นพิมพ์
รอเย็นครึ่งครึ่งลูก
อ๋อมันเข้าพิมพ์ตรงนี้
ต้องเขาพิมพ์ตัวนี้ดึงมาให้เย็นให้เป็นรูป
อ๋อ อันนี้อันนี้แอร์ทำให้มันเย็น ทำน้ำเย็น
Chiller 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 industrial chiller
ออกมาก็เป็น
อันนี้ออกมาเป็นน้ำตาลแต่สีฟิล์มเป็นลายไม้
ฟิล์ม อ๋อติดลายไม้ แล้วฟิล์มลายไม้มันมาจากไหน
ซื้อมาเนี่ย
อ๋อมันเป็นฟิล์มเลย
ลายไม้
นี่มันก็รีดไปเรื่อย
นี่มันพร้อมพร้อมที่จะออกแล้วจะลอกพิมพ์ออก
อ่า
ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ไปชนถูก
สวยเลยเนี่ย
ชนถูกเซ็นเซอร์ก็สั่งให้ตัด
ครับ ก็เป็นสินค้า
เซ็นเซอร์สั่ง
เหมือนไม้เทียมเลยนะเนี่ย
ไม้เทียมนี่ไม้เทียม
อยู่อยู่แนวแนวเดียวกับไม้เชล่าอะไรนี่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเชอร่ากับเรา
ก็ใช้ตีตะปูได้เลื่อยได้
อันได้
ตะปูตีได้
ออกไม้เทียม
เป็นตะปูเกลียวฮะตีไม่ได้แตก
ตะปูเกลียวนะ
ต้องต้องยิงตะปูเกลียวเข้าตรง
ทนไฟได้ระดับหนึ่งไหม
ไม่มากเท่าไหร่
เหรอ
อ๋อเป็นลายไม้เลย